สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมบ้านสวนหลังอำเภอบ้านนานะคะ ตรงนี้พิกัดอยู่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่1ไร่3งาน71 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ตรงนี้เจ้าของขายที่ยกแปลงเลยนะคะ1ไร่3งาน71 ตารางวาเนี่ย2,290,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ ตัวนี้มีทั้งที่ดินแล้วก็มีทั้งบ้านเลยนะคะ บ้านมีบ้านเลขที่นะคะ มีไฟฟ้ามีประปาส่วนภูมิภาคผ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมบ้านและที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่บริเวณที่หน้าบ้านเรานะคะ ตัวบ้านจะอยู่ด้านนู้นเนาะ แล้วก็ตัว หน้าบ้านของเรานะคะ จะติดถนนลาดยางอย่างนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเยอะเลย ตรงนี้อยู่หลังอำเภอที่ว่าการอำเภอบ้านนานะคะ ตัวรูปแปลงที่ดินของเราจะเป็นรูปตัว L นะคะ ก็จะตรงไปนะคะ สุดหลังบ้านแล้วก็จะหักซ้ายนะคะ เป็นรูปตัว L เนาะ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ มีบ่อน้ำประมาณ 35 ตารางวา 1 บ่อ แล้วก็เป็นที่ที่นาอีกบางส่วนเนาะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไล่ชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเหล่งอธิบายตัวที่ดินเนาะ ตัวหน้าแปลงของเราส่วนที่ติดถนนลาดยางนะคะ นี่ หน้ากว้างอยู่ประมาณ 20 เมตรนะคะ ตรงนี้หันหน้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะ ถ้าแนวยาวนะคะ แนวยาวไปสุดท้ายที่เราเนี่ยก็จะประมาณ 60 เมตรนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอบ้านนานะ เองพาดูตรงถนนนะคะ ถนนเราติดถนน2ด้านเนาะ ด้านหน้าเป็นลาดยางนะคะ ข้างๆเป็นคอนกรีตเนาะ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 10 เมตรนะคะ แล้วก็เจ้าของเขาก็จะมีทำรั้วลวดหนามไว้เนาะ จะมีรั้วกั้นมีขอบเขตไว้นะคะ ตัวหน้าบ้านก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเนาะ เจ้าของเขาก็จะลงหินคลุกไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ที่ดินเฉอะแฉะ แล้วก็จะมีปลูกผลไม้เป็นบางส่วนเนาะ ก็จะมีปลูกมะม่วงนะคะ นี่มะม่วง มะม่วงออกผลเนาะ มะม่วงนะคะ มะม่วงมีอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะคะ มีกระท้อนปุยฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีต้นไม้ ก็มีพื้นที่นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะมาปลูกบ้านเพิ่ม ก็มีพื้นที่เหลือที่สามารถปลูกบ้านเพิ่มได้นะ ตรงนี้เพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็มะม่วงเนาะ เดินเข้ามานะคะก็จะมีตรงนี้เขาทำเป็น โรงเก็บของนะคะเพราะว่าเจ้าของเป็นช่างเนาะก็จะมีพวกอุปกรณ์การทำงานของเจ้าของไว้นะคะเอาไว้เก็บของ ถ้าใครมาทำสวนทำอะไรก็เอาไว้เก็บอุปกรณ์ทำสวนก็ได้นะ แล้วก็เข้ามานะคะเข้ามาตัวบ้านนะ ตัวบ้านจะมี3ห้องนอนนะคะ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็1ห้องนั่งเล่นนะคะ นี่จะเป็นตัวบ้าน อันนี้จะเป็นบ้านช่างนะคะช่างเขาทำของเขาเองนะคะเขาก็ปลูกเอง เข้ามาข้างในประตูก็จะเป็นประตูกระจกเนาะ พื้นก็จะปูกระเบื้องไว้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เหล่งก็จะให้ว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะคะเป็นพื้นที่โล่งๆเนาะอยู่ที่เราจะดัดแปลงทำอะไรก็ได้เนาะเผื่อใครมีสมาชิกเยอะจะกั้นเป็นห้องนอนก็ได้นะคะอันนี้เจ้าของขอต่อเติมออกมานะ แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นประตู ออกไปด้านหลังได้นะคะ ด้านหลังก็มีพื้นที่เขาปลูกต้นไม้ไว้นะ แล้วก็เราเข้ามาดูก็จะมีห้องนอนนะคะห้องนอน3ห้องนอนนะคะก็จะมีแอร์2ห้องเนาะอันนี้เจ้าของให้นะคะ นี่เป็นห้องนอนนะคะอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นิดนึงนะ ก็ปูกระเบื้องไว้นะคะตีฝ้านะแล้วก็มีแอร์ แล้วก็ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะห้องนอนเล็กก็ห้องนี้ก็มีแอร์นะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องเหมือนกัน แล้วก็อีกห้องนึงก็เป็นห้องนอนเหมือนกันแต่ห้องนี้เขาตอนนี้เขาเก็บของไว้เนาะห้องนี้ไม่มีแอร์นะคะ แต่ก็มีปูกระเบื้องไว้ของจะเยอะนิดนึงเขากำลังจะย้ายของออกไปเนาะห้องนี้แล้วเขาก็พี่เขาก็ทำเป็นห้องเล็กๆห้องพระ ไว้นะคะตรงห้องกระจกเนี่ย ห้องเล็กๆนะ ก็จะมีห้องครัวนะคะเขาก็ทำพื้นที่ทำครัวไว้นะ อันนี้สีกระเบื้องเป็นชมพูเลยเนาะ ในห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง ก็มีประตูที่สามารถเปิดไปสู่ ด้านหลังได้เลยนะคะนี่ ด้านหลังเขาก็มี ล้อมรั้วไว้นะคะก็ บางด้านก็จะเป็นกระเบื้องนะคะรั้วที่เป็นกระเบื้องมุงหลังคาทำไว้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูสวนกันนะคะ พื้นที่สวนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกอันนึงก็คือ บ้านตรงเนี้ยข้อดีของเขาก็คือจะมีถนนอยู่2ด้านนะคะด้านหน้าเนี่ยที่เป็นลาดยางนะส่วนอันนี้จะเป็นถนนด้านข้างเป็นสาธารณประโยชน์เช่นกันนะคะ เป็นสาธารณประโยชน์ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะ ถนนมี2ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าและด้านข้างเนาะ พาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใคร ชอบบ้านสไตล์บ้านสวนแล้วก็เดินทางสะดวกบ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์นะคะเพราะว่าอยู่ห่างหลังอำเภอประมาณสัก3 กิโลเองนะคะ นี่นะคะเข้ามาอันนี้ด้านหลังบ้านก็จะเป็นสวนเนาะ อันนี้ ตกตารางวาละ 2,970 บาทเองนะคะต่อตารางวานะ ได้พื้นที่เยอะเลยเกือบ2ไร่เนี่ย ขาดอีก29ตารางวาได้2ไร่แล้วนะคะ นี่บริเวณด้านหลังเนาะ นี่ต้นมะรุมนะคะ นี่ก็มีมะม่วง นี่ต้นใหญ่ๆเป็นกระท้อนนะคะ มีไม้พยุงอันหนึ่งต้นหนึ่งนะคะ บริเวณตรงนี้ก็ที่เหล่งบอกแหละถนน คอนกรีตนะคะที่เป็นถนนซอยเนาะ อันนี้ก็จะมีบ่อน้ำนะคะบ่อน้ำอยู่ประมาณ35ตารางวานะคะมี1บ่อเนาะไม่ลึกนะคะไม่ลึกเจ้าของขุดไว้น่าจะประมาณตอนเขาขุดนี่ประมาณ2.80 เมตรนะ แต่ขุดหลายปีแล้วตอนนี้มันน่าจะเริ่มตื้นแล้วจะเหลือสัก2.50 เมตรหรือไม่ถึงก็ได้นะคะ บ่อเล็กๆเพราะว่าที่เขาขุดบ่อไว้เขาจะไว้เลี้ยงปลานะคะด้านนี้เขาไว้เลี้ยงปลา อันนี้พื้นที่บ่อ อันนี้ยังเป็นพื้นที่ของเราอยู่เนาะของเรายิงตรงไปนู่น ตรงท้ายๆแปลงก็จะเป็นเหมือนประมาณนาข้าวนะคะ ก็ต่ำกว่าตรงบ้านสักต่ำกว่าบริเวณตรงนี้สักไม่ถึง50 เซนนะเนี่ย ของเขายิงไปถึงนู่น ต้นกล้วยต้นนู้นนะคะ พื้นที่เยอะค่ะ แต่ว่ารูปแปลงของเราอันนี้ก็ข้อเสียนิดนึงเป็นรูปตัว L เนาะ แต่ก็ไม่เป็นประเด็นหรอกถ้าลูกค้าพยายามบริหารจัดการพื้นที่ให้ได้นะคะ ท้ายที่ของเราอะส่วนท้ายเนี่ยมันกว้างประมาณสัก 30 เมตรนะคะ ส่วนที่ท้ายกว้าง 30 เมตร จากบริเวณรั้วที่กระเบื้องตรงเมื่อกี้อะตรงถนนคอนกรีตอะค่ะ ยิงยาวไปจนถึงสุดแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณ 86 เมตร ท้ายที่นะคะ ท้ายที่เนี่ย ยาวประมาณ 86 เดี๋ยวลูกค้าต้องดูภาพมุมสูงลูกค้าจะเข้าใจนะคะ ว่าที่ดินแปลงเนี้ยเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรูปแปลงตัว L เนาะ ตรงนี้นะคะถ้า เราวัดระยะนะคะ จากตัวที่ว่าการอำเภอนะคะ ประมาณสัก 2 เมตรไอ้2กิโลครึ่งนะคะ ที่ว่าการอำเภอเนี่ย แล้วก็เซเว่นปั๊มปตทนะคะ ประมาณ 3 กิโล ตลาดบ้านนานะคะ ประมาณ 3 กิโลนะคะ แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 70 กิโลนะ อันนี้ลูกค้าเดินทางสะดวกเลย ถ้ามาจากที่ว่าการอำเภอบ้านนานะคะ ตัวเมืองนะคะ ถ้าไปตัวเมืองนครนายกก็อยู่ประมาณ 22 กิโล ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงเนาะ ทำไมที่ดินเป็นรูปตัว L ก็เจ้าของเขาก็แบ่ง ที่ให้ทุกแปลงอะค่ะ มันติดถนนหมดเนาะ แบ่งให้ลูกเนาะ มันก็จะตัวเองก็เก็บไว้เป็นตัว L คุณพ่อก็เสียสละที่ดินให้ลูกๆเนาะ เก็บสีสักหน่อยเนาะ เรามารีโนเวทกันเก็บสี ก็โอเคนะ เพราะว่าบ้านไม่รั่วนะคะ หลังคาไม่รั่ว ตรงนี้นะคะ บ้านหลังนี้น้ำไม่ท่วมนะ อันนี้ถมเท่าถนนลาดยางตรงนี้เลยนะ พาชมอีกทีหนึ่ง ก็มีรถสัญจรเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถนนหน้าบ้านเราเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเปลี่ยวนะ ก็ยังมีรถ เพราะว่า ข้างในเข้าไปก็เป็นหมู่บ้านอีกนะคะ ตรงข้างๆเดิมเขาทำเป็นร้านค้านะ แต่ตอนนี้เขาก็ ไม่ได้เปิดแล้ว เพราะว่าเขาไปอยู่ต่างอำเภอแล้วนะคะ เผื่อท่านไหนตามหาที่ดินอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็ตอบโจทย์เนาะสำหรับคนที่ตามหานะคะ เหล่งทวนเนื้อที่อีกทีนะคะ1ไร่3งาน71ตารางวานะ ตรงนี้นะคะ พิกัดอยู่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเนาะ เจ้าของตั้งราคาไว้ค่ะ ที่ยกแปลงที่ 2,290,000 บาทนะ ยกแปลงเลย 2,290,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากลูกค้าฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ